อุปกรณ์ตัวนี้ผมยืมมารีวิวนะครับ Mr. Ash เป็นผู้สนับสนุนให้มีรีวิวนี้นะครับ นี่คือ WD40 นะครับ WD40 ซึ่งคนไทยเองก็จะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะ เขาเป็นแบรนด์ที่แบบ โด่งดังมากทั่วโลก แล้วก็ในไทยเองก็หลายคนก็นิยมใช้อยู่นะครับ ก็คือฝาแดงกระป๋องน้ำเงินนะ แต่เขาไม่ได้มีแค่น้ำมันหล่อลื่นอย่างเดียวนะ เขามีน้ำยาทำความสะอาด น้ำยาเฉพาะทางนะครับ กันสนิมหล่อลื่นป้องกันอะไรเยอะแยะ แม้กระทั่ง Food Grade Food Safe ก็มีนะครับ ตัวนี้เป็น WD40 Specialist ก็คือเฉพาะทางนะครับ ใช้งานแบบเจาะจงเลย แล้วก็ตัวนี้เป็น Degreaser นะครับ Grease ก็แปลว่าไอตัวหล่อลื่นที่มันเป็นเหมือนจาระบีนะ คนไทยเรียกจาระบีจริงๆ มันอาจจะไม่ใช่จาระบีทีเดียวนะครับ มันจะมีหลากหลายผลิตภัณฑ์หลากหลายประเภทด้วยกัน แต่เอาเป็นว่ามันเป็นลักษณะคือเหมือนสารหล่อลื่นที่เป็นเจลขาวๆเทาๆนะครับ ติดอยู่นานเก็บฝุ่นเก็บอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆจาระบีนั่นแหละนะครับ Degreaser ก็คือตัว ล้างออกนะครับ D ก็คือไหม้อะเนาะ grease ก็คือไอตัวแบบจาระบีที่บอกนะครับ ser ก็คือไอตัวจาระบี Degreaser คือตัวล้างจาระบี เขาบอกว่าเป็น foaming spray นะครับ ก็คือเจ้าตัวเนี้ยเวลาฉีดพ่นออกมาแล้วไปสัมผัสกับวัสดุวัตถุกับอากาศเนี่ย มันจะเกิดเป็นโฟมขึ้นมานะครับนี่นะ foaming spray water base ด้วยก็คือสามารถจะเช็ดล้างด้วยน้ำได้นะครับ มันไม่ใช่น้ำมันแบบที่โดนแล้วมันพอโดนน้ำโดนอะไรแล้วมันป้องกันไม่ให้น้ำล้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนชิ้นส่วนโลหะที่มีพวก คราบจาระบีสกปรกฝุ่นนะครับ หรือว่าเศษ ผงเหล็กผงอะไรจากการใช้งาน ข้อ แนะนำของเขาก็จะมี fast removal of grease oil dirt and grimes นะครับ อันนี้ก็จะคือจะบอกว่าสามารถจะเอาพวกน้ำมันตกค้างที่เป็นเหนียวๆนะครับคราบกาวยางอะไรพวกนี้นะครับ น้ำมันเศษฝุ่น แล้วก็พวกเศษวัสดุนะครับ ที่มันติดค้างตกค้างตาม ชิ้นส่วนโลหะอะไรแบบนี้นะครับ ออกได้ deep penetrating action ก็คือซึมลึกนะครับ เจาะทะลวงเข้าไปสามารถทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึก แล้วก็ low residue ก็คือกลิ่น กับคราบจะใช้ residue คือไม่ค่อยมีคราบไม่ทิ้งคราบนั่นเองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระป๋องของเขานะครับ เป็นลักษณะคือกระป๋องสูงๆยาวๆเพราะว่า degreaser เนี่ยมันเป็นน้ำยาทำความสะอาดเนาะ มันก็จะต้องมีปริมาณที่มากกว่า น้ำมันหล่อลื่น เพราะหล่อลื่นขึ้นหล่อลื่นนิดเดียวก็จบแล้ว แต่นี่คือทำความสะอาดนะ ต้องพ่นล้างกันเยอะ ผมเคยใช้ผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับ แต่เป็นกระป๋องเล็กกว่านี้นะ ใช้ล้างโซ่จักรยาน ล้างพวกชิ้นส่วนโลหะในงานกลึงอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็น นี่ครับ degreaser เขาก็บอกการใช้งานนั่นนู่นนี่นะครับ เจ้ากระป๋องเนี่ยนะครับ 249 บาท 200 กว่าบาทนะครับ ใหญ่นะ แต่คุ้มนะครับ นี่นะครับ 450 มิลลิลิตรเลยนะครับ ml ฝาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บีบออกมาเดี๋ยวผมลองเขย่าแล้วลองใช้ให้ดู แต่ว่าก่อนอื่นมาดูด้านหลังนะครับว่าเขาบอกว่าใช้ทำความสะอาดอะไรได้บ้าง Engine คือเครื่องยนต์ที่มีน้ำมันติดตกค้างนะครับ Tractor ก็คือเป็นชิ้นส่วนรถไถ Gear and Chain นะครับ เฟืองและโซ่นะครับ Power Tool ก็คือล้างพวก เครื่องมือที่เป็นใช้เป็นสว่านเป็นใบตัดอะไรพวกนี้นะครับ บางทีตัดแล้วมันมีพวกเศษฝุ่น เศษไม้ เศษขี้เหล็กกระเด็นเข้าไปติดนะครับ เศษฝุ่นเศษอะไรแต่การขัดเนี่ยก็เอาตัวนี้ฉีดพ่นทำความสะอาดเข้าไปข้างในได้ โอเค ผมจะลองกับอะไรนะครับ ผมจะลองกับมีดแล้วกันนะครับ Degreaser สังเกตดูว่า ใบมีดของผมเนี่ยเขาจะมี กาวติดอยู่เห็นไหม ติดอยู่นิดนึงที่คมนะครับเห็นไหม นี่คือ Spyderco Native Maxamet นะครับ ใช้มายับเยินเลยนะนี่นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเวลาพ่นไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะ ต้องเขย่าก่อนนะครับ จริงๆไม่ต้องเขย่าก็ได้ แต่เขย่าปุ๊บมันก็จะขยายตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลอง พ่นให้พี่ๆดูว่ามันเป็นยังไง เวลามันปะทะกับโลหะนะครับ ลองดูเนาะ ฉีดเบาๆเองนะครับ มันก็จะเป็นละอองออกมานะครับ แต่เมื่อไหร่ที่มันถูกอากาศแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดเป็นฟองขึ้นแล้วแป๊บเดียวมันก็จะสลาย เนี่ยเป็นโฟมเห็นไหม อย่างที่เขาบอกเลยว่าเป็นโฟมนะครับผมลองแค่นี้พอ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของเขาจะไม่มีใช้นะครับ เขา จะไม่ต้องใช้กันพอดีเพราะผมมัวแต่ฉีดเล่นหมดนะครับ มันก็จะเป็นโฟม active แบบนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นโฟมจะค่อยๆสลายตัวไป แล้วก็เราก็นำกระดาษหรือว่าผ้าเนี่ย นะมาเช็ดโฟมนี้ออกนะครับลองดู ฉีดผม ไม่ได้ทิ้งไว้นานนะ ไม่กี่วินาทีเองนะครับลองดูว่ามันเป็นยังไง ตัวโฟมเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีกลิ่น ผมดมดูเนี่ย ไม่มีกลิ่นส้มกลิ่นน้ำมันกลิ่นอะไรเลยนะ มันก็หายไปเลยนะครับ ส่วนไอ้คราบที่มีนะครับคราบกาวที่มีเนี่ย เนื่องจากมันไม่ใช่สเปรย์กำจัดกาวนะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์รีมูเวอร์นะครับ แต่ ก็สามารถจะเอาออกได้นะ ผมไม่ได้ถูแรงเลยนะ สังเกตดูว่าบริเวณคมที่มีสติกเกอร์หรือว่าเป็นคราบกาวสกอตเทปมันหายไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ ไม่เกลี้ยงซะทีเดียวเพราะว่ามันไม่ใช่น้ำยา ขจัด แต่พอดีผมไม่มีเหล็กอะไรที่มันสกปรกขนาดนั้นนะครับ ก็เลยมาลองให้ดู ก็พี่ๆที่ใช้มีดอยู่หรือว่าใช้เครื่องมือช่างก็สามารถจะใช้ฉีดทำความสะอาดพวกชิ้นส่วนที่เป็นโลหะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นติดขี้ดิน ติดน้ำมัน ติด จาระบีเลอะเทอะอย่างเงี้ยฉีดเจ้าตัวเนี้ยนะครับ เจ้าโฟมเนี้ยมันจะไปฟูแล้วมันก็จะไปล้างไอตัวคราบสกปรกออกนะครับ แล้วก็ผมเคยใช้ตัวเนี้ยนะครับ ฉีดพ่นเข้าไปที่ใบมีดที่ไปใช้งานในสวนจอบมีดพร้าหรือว่ามีดมาเชเต้นะครับกรรไกรตัดหญ้าตัดกิ่งอะไรพวกเนี้ย หรือว่าแม้กระทั่ง ใบเลื่อยนะครับเลื่อยโซ่เลื่อยอะไรพวกนี้ก็พ่นเข้าไปแล้วมันก็จะไปทำการ ชะล้างพวกเศษฝุ่นเศษไม้เศษทรายดินนะครับ รวมถึงน้ำมันที่เกาะอยู่เนี่ยออกมานะครับ แล้วทำให้ มันสะอาด แล้วพอหลังจากพ่นแล้วเนี่ยความรู้สึกเวลาจับรูปดูเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเหมือนมีน้ำมันบางๆแบบมากๆนะครับเกาะอยู่ด้วยนะครับ ก็จะช่วยขจัดพวกคราบสกปรกนะครับ จากการใช้งานไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือช่างนะครับ หรือว่าจะเป็น อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราต้องการทำความสะอาดโดยที่เราไม่อยากจะไปขัดมันแรงๆนะครับ Degreaser ตัวนี้ก็สามารถที่จะช่วยพี่ๆนะครับเพื่อทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆ ได้นะครับ ได้สะดวกเลย นี่คือ WD40 Specialist Degreaser Foaming Spray นะครับ มันจะมีแบบที่เป็นเจลเป็นอะไรก็มีนะครับ ยังไงก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน Shopee Lazada มีแต่ผมให้ลิงก์ไว้แล้ว พี่ๆกดคลิกเข้าไปซื้อกันเองได้เลยนะครับ ราคาก็แจ้งมาแล้วด้วย แล้วเจอกันใหม่episode หน้า เจ้าตัวนี้จะอยู่ใน playlist maintenance นะครับ แล้วเจอกันครับ HEBI RAIDEN out.